สวัสดีครับ ผม chef จากัวกับรายการ Let's Fusion by Tecnogas รายการอาหารที่จะสอนให้คุณรู้ว่าโลกของอาหารนั้นไม่ว่าสไตล์ไหนชนชาติใดก็สามารถผสมผสานกันได้อย่างลงตัว วันนี้ผมจะเอาเจ้านี่ crepe ตำนานขนมสุดยอดของประเทศฝรั่งเศส มา fusion กับข้าวผัดแกงเขียวหวานกุ้งประเทศไทย จะเป็นอาหาร fusion ลงตัวได้แค่ไหน ก่อนอื่นเรามาดูว่าวัตถุดิบประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ตอนนี้ chef พร้อมแล้วนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า menu นี้นะครับ เราจะเริ่มจากตัว crepe ก่อนนะครับ crepe ในปัจจุบันนี้ครับ ขั้นตอนในการทำง่ายมากและไม่ยุ่งยากนะครับ เราจะใช้ตัวนมนะครับ ตัวไข่ แล้วตัวแป้ง แป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วตามไปด้วยน้ำตาล ขั้นตอนแรกครับ เราก็จะใส่ตัวแป้งไปก่อนครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลไปนิดนึงครับ เราจะไม่ใส่เยอะครับ แล้วตามไปด้วยนมครับ แล้วเราก็ใส่ไข่ครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราก็มาตีคนให้แป้งละลายเข้ากับไข่และก็เข้ากับนมครับ ขั้นตอนนี้นะครับ สังเกตนะฮะว่ามันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการที่จะตีแป้งนะครับ เราจะต้องตีความเร็วสูงเท่านั้น แต่ว่าความเร็วสูงจะทำให้ตัวของ crepe นะครับฟูจนเกินไปนะครับ เราจะใช้วิธีนี้สังเกตว่าเป็นเม็ดๆอยู่ แล้วเราก็จะมากรองครับ แค่นี้นะครับ เราก็ได้แป้ง crepe ที่มีความละเอียดแล้วครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมาทำ crepe กันเลยนะครับ เราก็จะมา warm ไฟก่อนครับ เรา warm นะครับ ให้กระทะร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะหรี่ไฟอ่อนๆครับ วันนี้นะครับผมเลือกใช้เตาที่มีคุณภาพนะครับ ซึ่งผมสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ทำให้อาหารของผมสุกพอดี และทำให้อร่อยมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญเตานี้ยังสามารถตั้งเวลาได้ทำให้ผมสะดวกสบายมากขึ้นครับ คราวนี้นะครับเราก็จะใส่น้ำมันไปในแป้ง crepe นะครับ เพื่อที่ไม่ให้แป้ง crepe ติดกระทะครับ เมื่อเราใส่นะครับน้ำมันแล้วนะครับ เราคนให้เข้ากันครับ คราวนี้นะครับ พอกระทะเริ่มร้อนนะครับ เราก็จะมาเบาไฟครับให้ไฟนะครับ ติดแต่เฉพาะตรงกลางนะครับ แล้วตรงขอบๆก็จะเป็นไฟหรี่ๆเท่านั้นครับ เมื่อเรากลิ้งนะครับเป็นแผ่นละเอียดแบบนี้นะครับเราก็ตั้งไว้นะครับเราอาจจะต้อง ขยับกระทะบ้างครับไปซ้ายขวานะครับเพื่อจะให้ตัว crepe นะครับสุกพร้อมๆกันถัดจากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวไม้พายครับมาเซาะนะครับตรงขอบขอบก่อนนะครับเพื่อที่ให้ตัวขอบเนี่ยร่อน เรากลับด้านนะครับแป๊บเดียวนะครับให้ผิวหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับสุกเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่บนเขียงครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับเราก็มาทำตัวข้าวผัดเขียวหวานกุ้งครับในการทำนะครับกระทะจะต้องร้อนก่อนนะครับแล้วเราเติมน้ำมันไปนิดนึงครับ ถัดจากนั้นนะครับตามไปด้วยกะทิครับ เราผัดกะทิครับให้มีลักษณะกลิ่นหอมก่อนครับต่อไปนะครับเราใส่ตัวพริกแกงนะครับลงไป แล้วผัดนะครับให้เข้ากัน คราวนี้เราเติมน้ำตาลนะครับไปนิดนึงครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ขั้นตอนนี้นะครับหลายๆคนบอกว่าข้าวผัดแกงเขียวหวานบางครั้งจะหมิ่นตัวพริกแกงนะครับหรือฉุนตัวพริกแกงพริกแกงไม่สุกนะครับเราจะต้องผัดพริกแกงนะครับให้สุกแล้วก็เปลี่ยนสีเข้มขึ้นครับ ถ้าเกิดตัวพริกแกงนะครับที่ผัดแล้วนะครับแห้งจนเกินไปเราก็สามารถเติมกะทิไปเรื่อยๆเพราะว่ากะทิพอโดนความร้อนมันค่อยระเหยขึ้นเหลือแต่ความหอมของหัวกะทิครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มที่จะใส่กุ้งไปก่อนครับอันดับแรก ถัดจากนั้นนะครับเราจะหั่นมะเขือมะเขือนะครับวิธีการหั่นนะครับไม่ยากนะครับเราก็จะจับตรงขั้วแล้วเรากดนะครับลงไป ถัดจากนั้นนะครับเราผัดมะเขือให้สุกก่อนเราจะกินแบบมะเขือกรอบนอกนุ่มในครับเราก็เตรียมตัวใส่ข้าวครับ ตอนนี้นะครับเราให้ข้าวนะครับสุกไปเรื่อยๆแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับเราเตรียมตกแต่งสีให้สวยงามนะครับเราก็จะใส่ตัวพริกชี้ฟ้าครับ ตอนนี้นะครับข้าวเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือใบมะกรูดและก็โหระพาจะทำให้รสชาติอาหารจานนี้เป็นไทยมากขึ้นครับ คราวนี้ครับเราก็จะมาผัดให้เข้ากันครับ ตอนนี้ข้าวผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาจัดจานกันดีกว่าครับเราก็จะเอาตัว crepe นะครับที่ได้มาครับ แล้วเราก็เอามาคว่ำครับ วิธีการห่อนะครับเราสามารถห่อได้หลากหลายวิธีแบบปอเปี๊ยะก็ได้แบบซูชิก็ได้แต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีในการกินแบบง่ายๆแบบผมเลยครับ ผมก็จะเอาตัวอีกแผ่นหนึ่งนะครับครอบนะครับลงไป นะครับถัดจากนั้นนะครับผมก็จะกรีดนะครับรอบๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ หน้าตาน่าทานเลยทีเดียวนะครับสำหรับ menu crepe ข้าวผัดเขียวหวานกุ้งของผม chef จากัว นอกจากวัตถุดิบที่เราต้องเลือกอย่างพิถีพิถันแล้ว อุปกรณ์ทำครัวที่พร้อม ก็สามารถทำให้เราทำอาหารอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณ tecnogas นะครับ ครั้งหน้า chef จะจับคู่ menu fusion อะไร อย่าลืมติดตามในรายการ Let's Fusion by tecnogas วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ